อ่าแม่เดินทางมานำกันบ่คะนี่
ค่ะกัน
เดินมานำกัน
เดียวกัน
น่ะมาหอดบางยานนี่ละ
โอ
บ้านเดียวกันมาหมด
บ้านเดียวกันนั่นแหละ
้ เออเออเออ
บ้านเดียวกัน
พี่เด้อเขามานั่งพี่ละโฮมโฮมพี่ก็ได้เด้อค่ะเด้อเขามานั่ง
โทรศัพท์เราได้ออก
แม่คันเอาเขาโทรทัศน์ก็ได้ออกโทรทัศน์เลยเด้อนี่บอกแม่นพลคนเขาจะจูน
บ่
YouTube เขาโทรโทรทัศน์ใหญ่แม่นบ่เขาก็อยู่ใน
มีหนีคดีหนีคดีจะมาได้
นี่ก็ดีจะมาเด้อเขาสิเห็นเด้อ
ลูกได้เลยจ้ะนั่น
อ๋อใส่ใส่ใส่
เอาแล้วนอนหน่อยเดียวหนึงแล้ว
เอาเอาเอาเออเพิ่นว่าเป็นยาอิหยังนอปู่เพิ่นว่าเนาะเป็นยาอิหยังก็อืมลูกก็ลืมอีกแล้วภาษาโบราณนั่นน่ะเดี๋ยวเด้อแม่เด้อโทษเด้อ
เพิ่นก็เอิ้นแต่โบราณแหละแต่เอิ้นซ่อนเพิ่นก็ยังเอิ้นไม้พายเรือ
เป็นยาอิหยังก็นอ เออเออแม่นแม่นเพิ่นว่าเป็นยามโหสถว่าซั่นว่าปู่เพิ่นว่าน่ะ ปู่เพิ่นว่าความเพิ่น
เป่าแล้วก็มีแห้งเบาไปเลยเนาะ
เออเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินหลายไม่กินน้อยๆนั่นก็เศร้าเนาะค่ะ อืมอืมมาแต่ไสเนาะค่ะ คุณแม่คะ
มาจากกันทางศรีวิไลผุนจ้า
โอ
ตำบ้ลชุมบุพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬจ้า
ค่ะ ค่ะ โอ้จังไดก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อคุณแม่เด้อเดินทางปลอดภัย
อยากเศร้าเออ
ค่ะค่ะเอาเอาลูกก็ยังสิละแม่ ลูกก็ลงไปลูกเห็นเพิ่นมาจั่งไหนลูกก็เอาตามนั้นเลยดิค่ะ ค่ะ
ตอนลงมาหันย่างกับบ่ได้หมู่เพิ่นได้มาโจมเสียหาคนจ้าบัดนี้ได้โจมไปนั่นนั่งอัน
เออ
ถาดเสื้อจ้า
เอ
ว่าให้กลับบัดนี้ก็ลุกขึ้นแล้วก็ย่าง
อย่างเลย
ย่องอันนี้ย่างมาเลยจ้าเพิ่นว่าให้สันละเด้ยาเพิ่นวาจั่งซี่ถามเพิ่นน่ะ
โอ้ยให้เศร้าเด้อพี่ โอ้ โอ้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 
ซุมมาน้ำกันก็ให้เศร้าได้อนี่เจ็บเบิดได้อนี่
เออเอาเอาเอาค่ะ ให้ช่วงให้เศร้าแม่ค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะค่ะค่ะ
บุญครับบุญสู้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะอืม
ใกล้ๆนึงดอก
ค่ะค่ะขั้นนั้นก็มาใหม่ได้เนาะแม่เนาะให้เศร้าเด้อพี่เด้อได้เตะฟุตบอลได้เด้อจังไดก็ได้ ค่ะค่ะเอาเอา
เมื่อแล้วบัดนี้
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ
จ้า
แหม่มผ้าโชคได้อนั่นแหม่มผ้าโชคก็มาแต่อำเภอเพ็ญ
บ่ บ่
แม่นพระโชคเป็นหนา
เมื่อเป็น
บ้านจ้าหาบ้านลือเพิ่นว่าดีก็ดีนะเพิ่น
ค่ะ อันนี้พรพารวย สุพารวยแม่
จ้า เออได้ยินแต่ได้ยินแต่ในโทรศัพท์บ้านนี้เห็นตัวจริงแล้วบ้าน
ค่ะ เห็นตัวจริงแล้วว่าแม่
เห็นตัวจริงแล้วมื้อนี่
แม่ บอกเขาเจ้าว่าผู้ใจจอยว่าซั่นนะ
จ้า
แม่ เออ กินแต่ข้าววัดนอนแต่ศาลาวัดอะไรก็กินแต่รับเศษผ้านะมันก็เลยจอย
เออ แต่ยินแต่เสียงแว่แวะแม่ว่าว่ากูสิบ่เห็นจักเทื่อบ่มามื้อนี้ก็เห็นอีหลี
เออ
เออ
ค่ะค่ะค่ะเออ
ค่ะ
มันผู้งามพอเลยบ่ใครอยากออกโทรทัศน์
บ่
ค่ะ
ก็พ่อเขาวัดเขาว่าได้อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยขอให้หายด้วยคุณยายเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ
เด้อ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
เออบ่
ที่ได้ตีกลับขึ้นไปที่แยกไฟแดง
บัวครับบัวครับเจ้าผมกับหัน
ผ่านอยู่บ่
กินยากันละ
โอ้
ลูกสิคะสิเมื่อสิเมื่อทางไหนลูก
มารักษากัน
โอ้
สิบอก
อันปวดขาบ่ค่ะ
ข้าวปวดขา
จ้าปวดขา
โซเฟอร์อยู่ไหน
อืม
พูดแล้วครับอยืนรถ
ค่ะ
โซบอกโซเฟอร์เส้นเมื่อเส้นเฝ้าไล่นี่ส่งไปโซ่พิสัยออกพ้นพิสัย.
เดี๋ยว
บ้านเฮาคู่กระแตเลย เขาบ้านห้วยน้ำเย็น
ค่ะ บ่บ่เอา
ไปไสรับไปไส
อ่าเอา
น้องคุณนอนทางนอกตอนแรกได้ซุ่มมาเด้
อ่านั่นแหละนั่นแหละอ่า
ย่างนับได้แลแล้ว
อ่าอ่า
ตะเก้าหันเฮาย่างไปน้ำนองกับเป็ดออกย่างไปน้ำนองกับเป็ดออก
อ่า อืม อันนี้เป็นหยังก็ค่ะนี่นี่ค่ะฮะ
โอ
บอกคะแนน้แตง
ยเป็นเบาหวานจ้า
โอ้เบาหวานอ้าวอ่าเดี๋ยวเคสนี่เคสนี่ตามตามสิตามเคสนี่ให้ฟังเด้อเบาหวานเด้อพี่น้องเบาหวาน
จ้า เป็นเบาหวาน จ้า
อืม
เป็นเบาหวานจ้า
อ่า
ค่ะ
อันนี้หันย่างย่างไปก็น้องก็เป็ดออกย่างไปน้องก็เป็ดออกว่า
โอ
จ้า
สิบ่ได้ว่าสิบ่ดีบ่ได้ว่าว่าสิได้ตัดแข้งตัดขาพอแหละ
้
โอ้มาสัญญาณเอ่อน้องหนูดีจะเทื่อแล้วคะ
อ่า
มาเธอแรกจ้า
โอ้
จ้า มาเธอแรกได้ยินข่าวเพิ่นเว้าแล้วก็พากันมามาอันมานำรถเพิ่นนั่นแหละเพิ่นพา
ค่ะ ค่ะ
โอ้
มากับมานำเพิ่นมาเธอแรก
อืม
เจ็บขาเจ็บแข้งค่ะมันหายซะแล้ว
อ่า
เออให้มันหายแล้วให้มันเศร้า
อืม
เจ็บหัวซา
ซะ
เออ นอนก็อย่าโอ้ยยังก็น้องก็อย่ามันเป็ดออกเป็ดออกเด้อมันบอกเออให้มันแห้งเด้อ
ดีแล้วเดี๋ยวนี้หาแห้งแล้วนะเดี๋ยวนะแห้งแล้ว
อ่า อ่า อืม
ตะเก้าพี่นะตะเก้าค่ะพี่แม่นหมดเลย
เออ
ค่ะ
อืม
อืมแต่เบาหวาน
เออเออ
ตะเก้าหาแม่นหมดเลยละดำๆนี่ฮะอ้อมหมดเลยป่วยหมดเลย
ค่ะ
อ่า
ได้ยินคนทราบเพิ่นลือแล้วนำมาอยู่ไกลซำใดก็นำมาคนอยาก
อย่างนี้
อืม
ดีอยากเศร้า
ซื้อเหล้าออกไม่หันได้เพจโทรศัพท์หันได้
อืม
อันเดอันผู้เพิ่นติดตามมัน FC หันอยู่คู่มือนะเพิ่นติดตามคู่มือแล้วเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังแหละแล้วก็พากันมาแหละ
ค่ะ อ่า
ขอสัมผัสคุณพ่อ
ไปแม่สองสองคุณพ่อเพิ่นเว้าดีดีเด้สองพ่อ
อันเดฮะ เพิ่นมารอบเทื่อแล้วหัน
มันมาสองสองเทนี่ร้ายมันน่ะ
นี่เด้นี่เอ้ยข่อยนี่มานี่เพิ่นก็เป็นเบาหวานตาเพิ่นบ่ค่อยเห็นหุ่งนี่เพิ่นมานำเพิ่น
เออ อันนี้ก็เบาหวาน อันได้ได้
เบาหวานขึ้นตา
ขานี่ก็ย้อนเบาหวานบ่พี่
จ้า
เออ
ใครแล้วล่ะบ่แนมเพิ่นลางๆอยู่บ่เราบ่เห็นหุ่งเอ้ยข่อยน่ะ
เออ เริ่มแกล้งออกไปตา เป็นยังไงตา
ใครอยู่บ่เพิ่นเพิ่งกินเพิ่งมา
โอ้โอ้เออเออแล้วนั่งนั่งเศร้าจักหน่อยก็นั่งเศร้ารับตาแน่มื่นตาแน่ไปหามันแจ้งออก
อืมเพิ่นก็ถึกตัดขาคือกันแล้วเพิ่นใส่ขาปลอมอยู่นะ
อืม
โอ้พี่สาวอะไรนี่นะ
เออ เออ อ่าเออ
แต่ว่าเพิ่นเบาหวานขึ้นตาบ่ค่อยเห็นหุ่งแล้วได้ยิน อันในท้องซ่อง FC นั่นล่ะเพิ่นละเว้าสู่เดียวพังพ่อใหญ่เพิ่นมาหวดแรกน่ะ
เออ
เพิ่นมาแล้วเมื่อเมื่อแล้วไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นดีเพิ่นเห็น
เออ
ดีอันซักไม่กระทัก ไม่กระเท่าตาเมื่อก็บ่ได้ซักว่าท่านตาบ่เห็นหุ่งเมื่อก็เห็นใบสิบใบเศร้าใบห้าสิบเพิ่นก็เห็น
เออ เออ เอออยู่
ก็เลยถามเพิ่นก็เลยพากันพากันมา
โอ้อยู่บ้านเดียวกันกับ
บ้านเดียวกัน
โอ้บ้านเดียวกันเพิ่นมารักษาแล้ว
มารักษาแล้ว
เพิ่นเศร้าเออ
เพิ่นเศร้า
เออก็เลยเด้
ว่าใครหลายละไป
เพิ่นมาบอกให้
เออ
เออเพิ่นเว้าใส่ฟังแล้วพากันมา
ฟังแต่ข่อยมาถามเพิ่น
เออ
ติดตามมาทันถามทางมานี่ก็ลงไปห้องอื่น
<laughs>
เพื่อที่มาฮอดเพิ่นถามมาสุดทาง
อ่า
ก็จะดีอยากเศร้า
อ่า น้องก็อยากดีอยากเศร้าเนาะโรคภัยผู้ใดก็บ่อยากเป็นเนาะเออผู้ใด
อืมอย่างดีอย่างเศร้านี่ละโรคภัยมันจ้า
อ่า
เจ็บปวดมันละทรมาน
อืม
ดีเศร้าคือเพิ่นจ้าเพิ่นลือก็โอ้ยแต่สิมี
อืม
โอสาธุยกมือถูกหัวพุ่นละให้ดีให้เศร้าเถอะ
แฮง
อืมอืม
เทวดาเอ้ย
อืมอืม
โรคเบาหวานก็ให้โรคเบอร์โรคสิได้ฉีดยงฉีดยาได้เถอะ
อืมอันนี้เพิ่นเพิ่นได้กินแล้วบ่นะ
เออ
เพิ่นลุกบ่ได้ไปบ่เป็นบ่เคยเป็นหยังนะ
กำลังมา
เอาอีกคนหนึ่งเด้หลานเพิ่นไปใส่
ใช้ที่ไหนอะนะ
เออ
ก็ใช่ผม
เออ
เพิ่นให้ติดตามตลอด
อันนั้นแหละติดตามผู้เขียวๆนั่นน้องเคยอัน
อืม
อืมก็เบิ่งเลยตะขอก็มาเบิ่งน้ำกัน
ฮะ
เบิดมือเบิดเว้นตะขอก็เบิ่งได้อืม
ตะข่อยก็อยากมาปัวแล้วตะข่อยก็อยากมาปัวแล้วได้ยินเพิ่นเว้าสู่ฟังก็ได้
อืม
อ่า
อืมดีเฮ้ยเนาะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งกับผู้บ้านเจ้าของก็มาแล้วเนาะบ้านเดียวเนาะเขาจะห้องบ้านเดียวเนาะ
อ่ามาแล้ว บ้านเดียวกัน
เออบ้านเดียวกัน
เออ
เดี๋ยวมาผัดเว้าอันเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้ยินก็คือว่าเพิ่นไข้เพิ่นดีโยไปได้ไกลบ่ได้ก็ไปได้ว่า
แต่ข่อยอื่นนั่นนั่นเออบ้านบ้านเดียว มาเนาะเฮ้ยชวนเดียวมาแต่ข่อยก็ได้
เออจากดีจากเศร้านี่เลยเฮ็ดอะไรซะ
อืมอืม
จักดีเฮ้ยได้เจ็บได้ปวดเนี่ย
อืม
ปวดขาปวดแข้งปวดที่ทั้งนั่นเนาะเจ็บปวด
อืม
เท่านั้นเพิ่นบ่มานั่งซาดเนาะ
เจ็บเก่านั่นมันนี่แหละ
อืม
อืมแล้วคือบ่มานั่งนำแท้เฮา
ยายคือบ่นางที่ยายเจ้าผัด
อืมมันก็นั่งค่ะ
ยายคือบ่นางสาด
ยาย
ยาย
ยายมานั่งซะ
ยายคือบ่มานางสาดเจ้าพี่น่ะที่บ้านเจ้าน่ะ
มาคุยมาเอ็นหาได้หมู่ได้พวกหลายบ้านที่มา
เป็นน่ะสาวบ่ สาวบ่
ค่ะอ่า
ร้านบ่น่ะ
อืมแล่นไวเถอะน้อ
เป็นไส้น่ะ
อืม
ลูกเอื้อยบ่ก็จะพี่เจ้าหน้าตาคือกันเนาะ
อืม
ค่ะ
อ่า
กินยาแล้วบางยานี่
ค่ะ
ยานี่ยาเลยดี
กินแล้ว
กินแล้วครับกินแล้วเมื่อกี้นี่ มาน้ำเพิ่นนี่นะเพิ่นเพิ่นมา
ค่ะ
เออ
เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
อืม ค่ะค่ะ
เทื่อสอง
ค่ะ
เพราะว่ามันไข้มาน้ำเพิ่นนี่โอ้ท้อ
ค่ะ ค่ะ
ปวดกระดูกกระเดี่ยว
ค่ะ เป็นโรคยอดฮิตพ่อปวดแข้งปวดขา
เด้อค่ะ ค่ะอันนี้แฟนคลับเนาะค่ะ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเบิ่งคลิปดีเด้อนี่พี่น้องค่ะหนึ่งค่ะ ค่ะ เตรียมดอกไม้ ดอกไม้ขาว เทียนขาวแล้วก็มีน้ำดำน้ำเปล่าเนาะค่ะ เพิ่นเอามาฝากสินชัยเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะผู้ใดอยากมีหมากมีผู้มาฝากปูศรีสุโธก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องเอามาได้เด้อหมากผู้เนาะค่ะมาฝากปูศรีโทศรีสุโธก็มาได้ค่ะ อันนี้สำหรับสินไส้เพิ่นสิมักน้ำดำค่ะ FC ก็ซื้อน้ำดำมา
อ๋อค่ะ
น้ำเปล่าเทียนมาแต่งขันหาดอก ดอกไม้นี่เก็บมาเองนะพี่น้องเด้ออยู่นี่ดับเบิดแล้วอยู่นี่บ่มีฮอดดอกค่ะ พี่น้องค่ะสิบก็ต้นเศร้าก็ต้นดอกเสียเบิดแล้วพี่น้องบ่มีดอกให้เก็บมานำเด้อดอกพุดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
อ๋อ ครบแล้วเนาะห้าอันแล้วเนาะ สองสามสี่ห้าโอเค
เกตค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้แต่งเครื่องเกต
อันนี้สวดถอด
เครื่องหา
เออ เครื่อง
เครื่องหา
เครื่องเครื่องเกตเครื่องหาอ๋อค่ะ
เครื่องเจ็ดเครื่องห้านั่นเครื่อง
นี่เอาไว้นี้กันหน่อย
เครื่องห้าทำยา จานนั่นน่ะ
อืม
คือตั้งชื่อลูกนั่น
อืม จานมีจานตั้งชื่อลูก
แม่น
จัดกลางเครื่องหาเครื่องเก็ต
เพิ่นฮ้องว่าค่ายปิดหูปิดตา
อืม ค่ะปู
มีเครื่องเก็บเพื่อสวดถอด
อืม
ถอด ถอดเพิ่นว่าถอด
อืม ค่ะ โอ้ สาธุค่ะปู่อันใดบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นบัดนี้ค่ะ
เห็นเห็น
สาธุค่ะ
ไป เข้าเข้าไป
ค่ะค่ะนี่เด้อพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ถ้าชอบก็จัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะค่ะทางช่อง เห็นมีแนวทางก็เอาฝากเอาตอนเนาะค่ะ คุ้มคอเอาค่ะ พี่น้องคุ้มคอเอาบัดนี้แอดสิขึ้นบ้านเลขที่ให้เด้อบัดนี้ เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องค่ะอันนี้เด้อค่ะ โอ้ตอนนี้สิได้แก่เยอะค่ะ ตอนนี้เพิ่นมีหกสิบสี่องค์แล้วเด้อพี่น้องหกศูนย์นี่ของเก่าหกสิบสี่เด้อพี่น้องตอนนี้มีหกสิบสี่องค์ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ